คันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่และไม่เคยติดแก๊สนะคะท่านผู้ชม TOYOTA COROLLA นะคะ ตูดเป็ดนี่แหละค่ะ คือโฉมนี่เลยท่านผู้ชม เห็นไหมเนี่ยค่ะโฉมตูดเป็ดนะคะ เห็นไหมโอ้โห เป็นรอยเป็นรูก็ไม่มีค่ะท่านผู้ชมรักษาดีมากเห็นไหมคะท่านผู้ชมชอบถามว่ารถราคาไม่ถึงแสนเนี่ยสอสายลมถ่ายที่หลังคาให้ดูเนี่ยค่ะชัดเจนไปเลยนะคะอ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่นะคะอุบลราชธานี วันนี้นำรถนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านบอกว่าสายลมมีรถประมาณไม่เกินแสนไหมเข้ามา มีคันนี้เลยค่ะนำเสนอที่สำคัญเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะคะ ว่ามาถ่ายทำที่ศูนย์บริการเนาะหน้าศูนย์บริการจะได้เห็นว่าภาพใหม่ ๆ บ้างนะคะ วันนี้นำเสนอคันนี้แหละค่ะ TOYOTA COROLLA นะคะปีนะคะเครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เกียร์ออโต้นะคะรถคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่และไม่เคยติดแก๊สนะคะท่านผู้ชมนะคะ คันนี้นะคะบิ้วงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มาดูตรงล้อและก็ยางเลยค่ะว่าเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นมามาถ่ายที่ยางได้เลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมเนี่ย ยางนี่ใช้ได้อีกนานๆเปลี่ยนให้ใหม่เลยสี่เส้นเลยนะคะเก็บงานบิ้วงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะอ่าเดี๋ยวจะแจ้งราคาตอนท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชม นะคะ เป็นเบาะผ้าลวดลายเขาเก๋มากเห็นไหมคะข้างๆเก๋มากนะคะเกียร์ออโต้ขับง่ายค่ะท่านผู้ชม นะคะอ่าซูมให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะ ยกงานให้เรียบร้อยปีหนึ่งเก้าเก้าหกกับสภาพนี้สายลมว่าใช้ได้เลยนะคะ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะ ด้านหลัง พาชมนิดนึง นะคะ สบายนะท่านผู้ชม เบาะผ้าสะอาดสะอ้านมากเจ้าของใช้รถแบบทนุถนอมจริงๆคันนี้ค่ะ นะคะอ่ะ เดี๋ยวดูท้ายหน่อยที่เขาเรียกว่า TOYOTA COROLLA นะคะตูดเป็ดนี่แหละค่ะคือโฉมนี่เลยท่านผู้ชม เห็นไหมเนี่ยค่ะโฉมตูดเป็ดนะคะ เลี้ยวงานให้เรียบร้อยเป็นไงคะท่านผู้ชม เหมาะกับการใช้งานในยุคนี้มากนะคะ ถูกกับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวท่านผู้ชมถามว่าสายลมถูกกับมอเตอร์ไซค์นี่จริงไหมจริงค่ะท่านผู้ชม มองรอบๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อ่าซูมให้เห็นรอบๆคันเลยนะคะ ยางก็ใช้ได้อีกนานๆ คราวนี้อ้าวหลังคาหลังคาโชว์หลังคาหน่อย ไม่ผุนะคะท่านผู้ชม หนึ่งเก้าเก้าหกไม่ผุเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเหยียบให้ดู เห็นไหมไม่ผุ เป็นรอยเป็นรูก็ไม่มีค่ะท่านผู้ชมรักษาดีมากเห็นไหมคะท่านผู้ชมชอบถามว่ารถราคาไม่ถึงแสนเนี่ยสอสายลมถ่ายที่หลังคาให้ดูเนี่ยค่ะชัดเจนไปเลยนะคะอ้าวท่านผู้ชมคะมาดูนะคะ มาดูเลขไมล์กันหน่อย นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสามพันนะคะ
นะคะ ประกอบไปด้วยพระราชกำหนดสองฉบับอย่างที่ได้เรียนให้คุณผู้ฟังได้รับทราบไปในข้างต้น
สามร้อยยี่สิบหกกิโลนะคะ
ฉบับแรกค่ะ
นะ
พระราชกำหนด
เนี่ยค่ะเจ้าของเดิมเขาติดวิทยุมาด้วยเห็นไหมคะชัดเจน
พิกัดอัตราศุลกากรฉบับที่เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะคะ
คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ
เกียร์ออโต้ดูดูหัวเกียร์
ซึ่งในวันนี้ มีทางด้านของคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มาแถลงเหตุผลและก็ความจำเป็นต่อที่ประชุมค่ะ
เห็นไหมคะ ใส่ สบาย อ่าสตาร์ทฟังเสียงกันหน่อย นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมติดปุ๊บปั๊บเลยอ่าเห็นไหมคะ เสียงเงียบมากนะคะเดิมๆไม่เคยติดแก๊สไม่ใช่รถแท็กซี่ด้วยอ่าเดี๋ยวสายลมพาชมห้องเครื่องนะคะท่านผู้ชม พาชมห้องเครื่องกันหน่อย อ่าขออนุญาตทางมันแคบนิดนึง โอเค เป็นเงามากเลยค่ะเพราะว่าขัดเคลือบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานอึ๊บโอเคอ่ะชมห้องเครื่อง นะคะ ท่านผู้ชม หนึ่งจุดห้า อ่ะ เป็นไงคะ เดิมมากเลยค่ะท่านผู้ชม อ่าอ่ะชมกันแล้วรู้ละ ด้านหน้าด้านในนะคะบนหลังคาอะไรรู้เรียบร้อยแล้วเลขไมล์อะไรเรียบร้อยอ่ะ แข็งแรงมากราคานะคะ TOYOTA COROLLA นะคะเครื่อง หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ไม่เคยติดแก๊สไม่ใช่รถแท็กซี่ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมฟังไม่ผิด หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นท่านผู้ชมสนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า add LINE ได้เลยนะคะเบอร์นี้ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะอย่าลืมโทรมานะคะสอบถามเบื้องต้นได้ค่ะมีเล่มพร้อมโอนให้ลูกค้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ